ไก่มงคลนะไหน
เขาเรียกว่าพันไอ้อะไร
อยากจะ
ต้นนิ้ง
ต้นนิ้งหน่อง
ได้ไก่มงคล
นอง
ใช
เอากลับไป่
อ่า
เขาเรียกกันว่า
ที่บ้าน
ก็คือตรงปลายมันแหลมๆ
กงกลาง
เป็นไก่มงคลเรียก
ใช่ไหมปลายมัน
ใช่ตรงปลายมัน
ทรัพย์
แหลมๆ
แหลมๆ
เปิดร้าน
เวลามันตก
เห็นไหมคะ
ค้าขายก็ดีเหมือนกัน
ลงพื้นมันก็จะพุ่งลงไปที่เลน
ปักเลยนี่แล้วมัน
ซื้อเรียก
ข้างล่าง
ก็จะเกิดมาเป็นแบบนี้
ลูกค้า ก็ได้ ถุงมือ
นี่เห็นไหม
ผลไม้จัดไว้มั้งเนี่ย
นี่
อันนี้คือต้นมัน
คือโตแล้วอันนี้คือต้นกำลังโตอันนี้คือโตใหญ่
ไม่ได้จัดนะโอ้ไอเราก็มองไม่เห็นสักที
เขาเรียกต้นอะไร
ไก่มันบังแล้วลุง
เขาเรียกกงกลางอ่ะ
ป่าโกงกลาง
กงกลางเขาเรียกกงกลาง
แล้วทำไมที่บ้านเขาเรียกต้นนิ้งหน่องอ่ะ
มองไปเห็นตูดไก่เมื่อก่อนที่มองไปเห็นแต่ป้าย
ไม่ต้นนิ้งหน่องแต่มันเป็นป่ากงกลาง
มันไส้ก็ย้ายป้ายไว้รถจะมาหน่อย
ป่าโกงกลางแต่ว่าที่ตราดเขาเรียก
ใช่ป่ากงกลาง
แต่พอย้าย
กันต้นนิ้งหน่องใช่ไหม
ไม่เหมือนกันเรียกเหมือนกัน
ป้ายไปตูดโผล่เลยไก่กู
อ้าวเหรอ
เรียกเหมือนกันเรียกเหมือนกัน
แล้วต้นนิ้งหน่องคืออะไร
ก็คือเนี่ยต้นนิ้งหน่องเนี่ยต้นนิ้งหน่อง
ท่าดี
เหรอ
แต่คือมันเยอะๆมั้งเขาก็เลยเรียกว่าป่ากงกลางหรือเปล่า
จะได้ครับเชิญนะ
อันนี้คือจังหวัดตราดต้น
คือมันเหมือนแบบ
ร่วมบุญ
นิ้งหน่อง
อะไรตรงไหนก็เลือกเอาใครจะ
แต่ถ้าชลบุรีนิ้งหน่องคืออันนี้ครับ
เป็นเจ้าภาพ
อันนี้คือนิ้งหน่องแท้
อันนี้นิ้งหน่องของแท้เลยอะค่ะ
<laughs> อันนี้นิ้งหน่องแท้
บริจาคทานกันให้
โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวเมื่อกี้เราเห็นมี
พวกน้ำดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภค
ประตูตรงนู้นนะไม่แน่ใจว่าเข้าได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปดูกัน
ข้าวสารอาหารแห้ง
ลองดูเราเดินตามไปดูตามที่แม่บ้านเขาบอก
มาม่าไวๆบะหมี่อะไรต่างๆจะบริจาคก็เชิญได้
นะเราก็เดินตามไปดู
แต่ทางด้านนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ว่ามัน
เชิญใครจะทำอะไรครับ จะแลกตังค์หรือจะบริจาคนะ
คือมันเก่ากว่านี้ อันนี้เขาปรับปรุงแล้วก็บูรณะใหม่นะครับมันก็เลยแบบดูแลใหม่ใหม่ใหม่ไปด้วย
เชิญทางนี้ ครับอธิษฐาน
เข้าได้ปะ
เราไปสำรวจมาแล้วทุกคนเปิดค่ะ
เปิดใช่ไหม เข้าได้เหรอ จริงอ่ะเมื่อกี้สะพานนู้นปิดนะ กี้สะพานนู้นปิดนะเปิดอ่ะ โอ้ท่านผู้ชมครับดีมากดีมาก
ธรรมชาติป่าชายเลน
เมื่อกี้เดินมาสองประตูปิดหมดเลย มีประตูนี้เปิด โอ้แต่ข่าวแล้วเพราะว่าอยากจะพาท่านมาชมก็คือป่าชายเลน จุดที่ท่านพันท้ายนรสิงห์นำเรือพันท้ายมาโดนไอ้กิ่งไม้ในคลองเนี่ยแล้วก็หัก นะแล้วท่านก็ถูกประหารชีวิตที่นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับเป็นคลองที่เรือพันท้ายวิ่ง
ปลาดิปลามันแบบฮุบอ่ะมันฮุบอ่ะเยอะมากเลยอ่ะ
ที่มาพายเรืออยู่ อันนี้เป็นปลา เต็มเลย
แต่ไม่ใช่ปลาสวาย อันนี้เป็นปลา อะไรไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันเป็นปลาช่อนปลาหมออะไรมั้ง
ปลากระบอกอะไรพวกนี้เนาะ
มันเป็นน้ำเค็มอ่ะอ๋อ
มันเป็นน้ำทะเลใช่น้ำเค็ม
แต่ฮุบบานเลยดูดิ
เนาะฮุบเยอะมากเลย
ฮุบบานเลย
ถือดีๆนะ มีแต่ปลากระบอกเท
ใช่ปะ
กระบอกกระบอกกระบอก
เห็นใช่ไหม
ใช่มันมากินอาหารที่คนเขาโยนให้ด้วยแหละ
อันนี้เห็นชัดเลยอ่ะดูดิท่านผู้ชมท่านมองนะ ใสๆ ไหวๆไม่รู้ปลาอะไร
ปลากระบอก
แต่คนตลาดเขาบอกว่าปลากระบอก
ปลากระบอกนี่ไงนี่ไงเห็นไหมปลากระบอกเห็นไหมเห็นไหม นะปลากระบอกนั่นน่ะเห็นไหม มองเห็นไหมเนี่ย
เห็น
เออปลากระบอก
น้ำ
อุ้ยฝั่งนี้เยอะกว่าอีกอ่ะ นี่นี่นี่เนี่ยปลากระบอกเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ปลากระบอกเห็นไหมเต็มเลยเนี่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 ย
อืมใช่ใช่ปลากระบอกจริงๆนั่นน่ะ
ทั้งนั้นเลยปลากระบอกล้วนๆเลย
เนี่ยขึ้นว่ายน้ำมาเห็นปะปลากระบอกบานเลย
ปลากระบอกล้วนๆเลยอ่ะ
เออเป็นปลากระบอกจริงๆอ่ะ
ใช่
เห็นชัดเลยอ่ะ เออเห็นแล้วอยากกินแกงส้มและอันนู้นปลาอะไรอ่ะ เป็นนกเป็ดน้ำ เนี่ยว่ายใหญ่เลย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปในป่าแล้วกัน ท่านผู้ชมถ้ามีเวลามาท่องเที่ยววันหยุด อย่างนี้ก็ลองแวะเข้ามาที่
ทางมันลาดมากเลยอ่ะ
วัดพันศาลพันท้ายนรสิงห์
คือทางมันลาดมากเลยเนาะ
ใช่เมื่อกี้เกือบลื่น
ใช่ ทุกคนมาต้องระวังนะคะเพราะว่าทางมันลาดแล้วมันเป็นตะไคร่อ่ะมันลื่นจริงมันลื่นจริงต้องจับอ่ะไม่งั้นลื่น
ต้องระวังเนี่ย แล้วฝนตกด้วย ต้องระวังนะเนี่ย ดูแม่บ้านดูแม่บ้านเขาจะสไลเดอร์เขาจะสไลเดอร์แล้วเอาละจะสไลเดอร์แล้วเอาปล่อยตัวไปเลยกลิ้งลงไปเลย กลิ้งได้โอ้ยหุ่นเราแบบนี้ไม่ต้องไปเดินทำไม
เดี๋ยวปูนจะแตก
อ๋อเดี๋ยวปูนเขาแตกจะมาทำลายทรัพย์สินทางราชการเขาอีก
ช้าๆแต่ปลอดภัย
เรื่องของเรื่องคือว่ากลัวปูนเขาชำรุด ถ้ากลิ้งลงมา โอ้โหแต่ดีอะบรรยากาศดีมาก สุดยอด
เห็นแล้วแบบคิดถึงบ้านเลยอ่ะทุกคน
ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้กลับไปบ้านนะเดี๋ยวจะพาไปหาดทรายดำ
อีกแล้ว
จริง
เคยไปแล้วรอบดึงเจ๊
unseen
อันซีน
ใช่
อ๋อหมายถึงว่าทริปต่อไป
ใช่
ก็เราจะหาโอกาสไปจังหวัดตราดจะไปดู หาดทรายดำเพราะเคยไปมาแล้วรอบมันจะสวยมากเฮ้ยตัวอะไรวะนะ ปลาอะไรอะปลาหมอ เฮ้ยมีงูด้วย
งูกินปลาไง
อุ้ยท่านผู้ชมเห็นงูไหม
งูกินปลา
สองตัวเลย
งูกินปลา
สองตัวเลย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยงู
งูกินปลางูปลานั่นไงนั่นไงเห็นมันฮุบกินปลา
เนี่ย ตัวนี้เลื้อยอยู่ แล้วดูตัวนี้นอนอยู่
ไม่มันฮุบปลาอยู่กลางมันลังกินปลาเห็นไหมมันจะฮุบปลาเนี่ยพอปลามามันก็ฮุบ
ฮะ เหรอ โอ้ท่านผู้ชมดูสิสดๆนะครับอันนี้สดๆจริงๆ
อันนี้ถ้าไม่ใช่เพื่อท่านผู้ชมนี่จะไม่มายืนอยู่ตรงนี้เลยนะ
สะพานมาเดินทะลุได้กันหมดอะ
ใช่ ดูลูกปลาเพียบเลยลูกปลาเยอะมากเลย
ฝั่งนี้ก็ฝั่งโน้น
แหมถ้าเป็นที่บ้านนะนี่เอาลอบลงแล้วนะเนี่ยดักปู
มีไหม
มีอย่างนี้ก็มี
คิดว่ามี
โอ้ยขนาดครั้งที่แล้วจำได้ไหมที่ว่าลงไปบ้านอ่ะ เห็นไหมล่ะแล้วที่วางแบบไม่เป็นด้วยวางลงไปปูยังเข้าเลย
ใช่ คือมอง ไปที่ เขาเรียกอะไรว่าใต้ถุนบ้าน
ใช่
มีแต่กองขยะ ไม่คิดว่ามันจะมีปูอ่ะที่ไหนได้เช้ามานี่ติดทุกรอบ
ใช่
โยนไป10 อันนี่ติดหมดอ่ะบางอันนี่ติดมา 2 ตัว
ปูทะเลอ่ะ
3 ตัวด้วยซ้ำไป
ปูทะเลปูดำอ่ะที่
ใช่ปูแสม
นี่งูอีกแล้วงูเยอะมากเลยที่นี่
เขาเรียกปูดำ วิ่งงูเยอะว่ะนี่ก็งูอีกแล้วเนี่ยแต่นี่น้ำลึกไปหน่อย
งูเยอะ
ทำไมงูมันเยอะจังเลยอ่ะ
อยู่ข้างล่างนะต้องขึ้นมานะข้างบนอ่ะ
เนาะ นี่จริงเนี่ยเห็นแล้วเจองูอีกตัวแล้วเนี่ย
ไม่ ที่นี่คือเป็นงูปลา งูกินปลาเข้าใจคำว่างูกินปลาปะ
เป็นงูปลา งูปลา
ใช่
ก็อย่ามันเยอะไปหน่อยอ่ะ
ถามว่ามีพิษไหมมีนะคะ
เพชรอะไรวะ
มีพิษนะกัดแล้วมีพิษห้ามหลับนะ
จริงอ่ะ
จริง
งูปลาทะเลอ่ะ
ใช่
เสียงจักจั่นเรไร
แต่ทุกคนคะรู้ไหมว่าใบอันเนี้ยเอาไปทอดกินได้อร่อยมากเลย
บ้า
ใบกงกลางทอดกินได้อร่อยค่ะ
จริงอ่ะ
จริงค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะถ้ามีโอกาสได้ลงบ้านแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู
ใบแบบเนี้ยนะ กินเข้าไปได้ไง
กินได้ค่ะรสชาติเขาจะออกเปรี้ยวๆค่ะทุกคน
จริงอ่ะ เหรอ
ใช่ค่ะรสชาติเขาจะออกเปรี้ยว
อันไหนลองชิมให้หน่อยชิมหน่อย
ไม่แบบนี้ไม่ได้มันต้องเอาไปทอด
ไม่เอาชิมให้ก่อน
ไม่
โกหกแล้วโกหกท่านผู้ชมแล้ว
ไม่ได้โกหกนี่เรื่องจริง
โอเคเขารับปากแล้วว่า
บอกแล้วว่าไม่ได้ไก่กา
ถ้าคลิปไหนไปจังหวัดตราดเดี๋ยวเขาจะไปทำตัวนี้ชิมให้ดู
เฮ้ย สุดเหมือนกัน
ฮะ
สุดอ่ะอ๋อมีเชื่อมไปได้
มีบันไดออก
โอ้แต่ว่ามันน่ากลัวทุกคนดูดิเราจะไปดีไหมอ่ะ
ไปดีทางออกตรงเนี้ยที่ว่าเรือพระเจ้าเสือมาชนอ่ะ
เอามาเดี๋ยวถือให้พ่อบ้านนำมั่ง
เรือพระเจ้าเสือที่ชนอ่ะ ตรงนี้แหละจำได้
น่ากลัว
เพราะว่าคราวก่อนเขาจะมีป้ายเขียนอยู่เขาจะมีป้ายเขียนอยู่เลย ตำแหน่งจุดที่พันท้าย นำเรือมาชน
จะธรรมชาติไปไหมคะ
อันนี้ก็คงจะเป็นเรือที่วิ่งผ่านเนี่ยคงจะเป็นต้นนี้ละมั้งใช่ป่ะใช่ต้นนี้ป่ะที่เรือพันท้ายมาชนเนี่ย
มันจะอยู่ถึงตอนนี้เลยเหรอคะ
อันนี้ไม่ใช่นะพูดเล่นนะครับพูดเล่น อะไรกัน
ตุ๊กแก
ไหนอ่ะ เอ๊ะมีอะไรแปลกๆไหน
มันร้อง
อ๋อคือมันร้องไอเราก็คิดว่าเห็นตัวก็เป็นเรื่องปกติอะป่า
โอ้ทุกคน เราว่ามันจะธรรมชาติเกินไปว่ะ
เนี่ยรู้สึกโค้งเนี่ยมันเคยมีป้ายเขียนนะ นี่ไปไหนแล้วป้ายอ่ะ เนี่ยที่ว่ามันมีกิ่งไม้เมื่อก่อนละมานี่มันเป็นคลองแคบเลย
แต่เราว่าคนเยอะๆดีกว่านะแต่ดูปลาดิปลานิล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 เห็นปะปลานิล
นะ ฮะ มันปลานิลเนี่ยมันน้ำทะเลไม่ใช่เหรอ
นี่ นี่นี่ปลานิล
น้ำทะเลมีปลานิลด้วยเหรอ
ปลานิลปลาหมอปลาหมอเทศ
เหรอ
ปลาหมอเทศ
เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมปลาเนี่ยโอ้โหได้เลยจาน
ในวัดจ้ะ
เนี่ย ตัวใหญ่ว่ะ
ใส่ดี
ตัวใหญ่ฮะ
เสียงสุดยอดเลยเนาะธรรมชาติ
อันนี้คือคลองนะครับเป็นคลองที่พันท้ายพายเรือมาแล้วก็มาชน
ปลาหมอเทศ
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยบริเวณนี้แหละไม่รู้ว่าตรงไหนอ่ะป้ายมันไม่มีแล้วอ่ะ ปกติมันจะมีป้ายบอกอยู่ ที่ว่าท่านเสียงตุ๊กแก เอาละได้ยินไหมผู้ชม มันทักเราแล้ว ว่ามึงอย่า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  ฝนตกนะเมื่อเช้าฝนตกหนัก
มันเหมือนว่าล้างมานานมากเลยอ่ะคือไม่มีใครเดินเลย
ใช่ คือช่วงโควิดนี่แหละ
เข้าใจอารมณ์แบบ
โอ้ยท่านผู้ชมเจอแล้วเจอแล้วปลาอะไรล่ะเร็ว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 
เข้าใจอารมณ์แบบว่าบ้านล้างไหมมันเหมือนปลาหมอสีอ่ะ
ฮะ
ปลาหมอสีใช่ปะ
เหรอ
ดูหัวมันดิแดงๆอ่ะ
มีหงอนด้วยเหรอ
เออเห็นนะ
โอ้ดูดิสบายใจเฉิบเลย
เพราะว่าข้างหน้าเราเห็นอยู่ว่าเขาเขียนบอกว่ากรุณาอย่านำปลาหมอสีมาปล่อย
เหรอ
ใช่
แม่อ๋อเขามีโอ้มีนักท่องเที่ยวนะเข้ามากินข้าวกันตรงนี้โอ้ฝนตก
ทางกลับทางนี้ใช่ปะ
บรรยากาศฟินมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้เพบอกว่ามันปีนขึ้นมาอยู่บนเสาอ่ะ
คลองสวย นะ
คือเดินแล้วโคตรเก่งเลยอ่ะ
อันนี้ก็ครอบครัวนะพาครอบครัวมาเที่ยว คิดว่านะ แต่ท่านผู้ชมท่านดูบรรยากาศดินะ จะให้ดูอ่ะนะ คือมันสวยอ่ะมันสวยจริงๆนะถ้าเราแบบมา โอกาสมาเที่ยวที่วัดที่นี่ก็ลองแวะมาเที่ยวดูนะครับเพราะว่าเขาจะมีสะพานเดินเข้าไปในป่ากงกลางป่าชายเลนอะไรพวกเนี้ย บรรยากาศดี
ลมเย็นช่องลม
มีช่องลมเลยเหรอ เออว่าเฮ้ยลมเย็นจริงๆเดินมาปืบเลยอ่ะ
ลมเย็นลมเย็น ลมเย็น
สงสัยจะมีสิ่งลี้ลับ อยู่ณที่นี้
ถ้าได้ยินเสียงลี้ลับก็นั่ง
<laughs> สโลปนิดนึงนะตรงนี้ ต้องระวังหน่อย ขาขึ้นไม่เท่าไหร่แต่ขาลงอันตราย นี่คือบรรยากาศรอบๆก็คือจุดเดิมที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้
นี่ขนาดไม่มีแดดนะร้อนเหมือนกัน
อบอ้าวโอ้ยนกบินมาต่อหน้าต่อตาเลย
โฉบปลาป่ะโฉบปลา
ใช่ใช่ ตัวอะไรอ่ะจระเข้ จระเข้
คุณเฮีย
เฮ้เฮ้ ไหนวะ
โอ้โห
เฮ้เฮ้ ท่านเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมครับตัวอะไรเอ่ย
ไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าข้างบ้าน
เพราะ <coughs> ข้างบ้านเยอะ
ค่ะทุกวันค่ะตัวใหญ่กว่านี้อีก
เขาเล่นน้ำเห็นไหมสบายอุลาเลยอะ
โอ้โหดูท่าดิ
สบายอุลา
ท่าแบบชิลมากเลยอ่ะ ข้างบ้านนี่ตัวใหญ่กว่านี้อีก
ดูดินะ
ร้อนนะ
แล้ว
โอ้ลงอีกแล้ว
ไป กลับละ
ลำบากจริงๆตอนลงเนี่ย
ตอนนี้เราก็กลับละ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนด้านหน้ากันค่ะ โซนด้านหน้า
ไปดูอะไรอ่ะ
แต่ตอนนี้เราต้องหาทางเอาตัวรอดจากบันไดอันนี้ก่อนค่ะทุกคน
จะกลิ้งไหมเนี่ย
กลัวอยู่ค่ะ
อย่ากลิ้งนะเดี๋ยวปูนเขาพัง ไปแล้วรอดไปแล้วหนึ่งทีนี้ก็ตาเรา เห็นไหมเวลาลงกล้องมันจะสั่น
ไม่รองเท้าเรามันไม่มีดอกแล้ว
ทำไมอะดอกหายไปไหนหมดอ่ะ
มันมีแต่ใบ
เหรอ
เดินแค่นี้เหนื่อยทุกคน
ไม่เหนื่อยไงก็ดูหุ่นดิ ดูหุ่นแม่ครัวดิ จะ100 กิโลอยู่แล้ว ตรุษจีนปีหน้านี้ก็ใช้งานได้เลย ครบหาพอดี นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดนะจะมีคนมาไหว้สักการะบ้าง
แต่ก็ดีนะคะคนน้อยดีอ่ะ
แต่ว่ารอบนอกคือมันไม่พลุกพล่านไงเป็นนกเป็ดน้ำเขาเรียกนกเป็ดน้ำ
แล้วตกลงมันเป็นนกหรือมันเป็นเป็ด
เป็ดเป็นนกเป็ด
อ้าวตกลงยังไงเป็ดหรือนก
เป็นนกเป็ด
อ้าวยังไงกันแน่เอาสักอย่างดิ
ก็คือ นกเป็ด
ตกลงมันเป็นกระเทยใช่ไหม
ใช่นกด้วยเป็ดด้วยผสมกันเขาเรียกว่านกเป็ดน้ำก็คือเป็ดมันจะบินไม่ได้แต่นกบินได้ แต่เนี่ยตัวถ้าสังเกตดูปากก็จะเหมือนเป็ดเขาถึงเรียกว่า
ใช่ปากมันเหมือนเป็ดตอนแรกก็นึกว่าเป็ดเลยแล้วพออ้าว
เขาถึงเรียกว่านกเป็ดน้ำ
มันบิน
บินได้เหมือนนกปากเหมือนเป็ด
ใช่ ร้อน เดี๋ยวต้องขอตัวทุกคนไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะเมื่อกี้เดินนี่โคตรเก่งเลย
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อแป๊บ
เจอตรงโซนด้านหน้าค่ะ
โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย